สวัสดีจ้าวันนี้เราก็อยู่กับบิ่มกวงเส็งออกง่ายได้ชัวร์แล้ววันนี้มีจะมาอัปเดตรถเก๋งขวัญใจวัยรุ่นราคาถูกๆกันจ้ะพี่น้อง และตอนนี้บิมอยู่กับคันนี้เลย Honda Jazz GK รุ่น 1.5 รุ่นตัว V รถปี 2017 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ และคันนี้จัดชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันบอกเลยว่าสภาพสวยๆ ผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าบีมจัดราคาพิเศษมาให้จากราคาปกติหน้าป้าย 419,000 บาท แล้ววันนี้พี่น้องบีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นจ้าผู้ใดสนใจอย่ารอช้าและคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนเพียงแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทต่อรออยู่สัญญา ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักมาทาง LINE แอด Official เข้ามากันเลยจ้า @KS1234 อย่าลืมแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง และสำหรับผู้ใดที่สนใจซื้อสดเนาะจ้ามีฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้ามาจ้าเดี๋ยวเราเริ่มกันตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีขาวเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจะตกแต่งเป็นตัว Piano Black คาดก็ตัวเส้นโครเมียม ไฟหน้าสวยๆจะบ่มีรอยแตกรอยร้าวมีไฟ Daytime Running Light มาให้อีก 2 คู่หน้า และเครื่องยนต์คันนี้พี่น้องได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้า และโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้ะว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า100%มีระบบความปลอดภัยเบรก ABS มาให้ ฝากระโปรงคันนี้หัวน็อตก็บ่มีรอยแกะรอยไข รถบ้านสภาพสวยร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้า และคันนี้เขามีชุดแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคัน และคันนี้พี่น้องโครงสร้างตัวรถคันนี้เรารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุ สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบ หัวน็อตคันนี้ก็บ่มีรอยแกะรอยไขมาเลยจ้า รอยตอกคันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเดิมๆมาจากโรงงาน รอยตอกเมกอาร์คเดิมโรงงานจ้ะพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวซีลซอกด้านข้างหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสีมาเลยจ้า และภายในตัวรถคันนี้พี่น้อง ได้เป็นตัวภายในสีดำเนาะจ้ามีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้ เครื่องเล่นได้เป็นตัวหน้าจอทัชสกรีน แอร์ดีไซน์วงกลม เกียร์ได้เกียร์ออโต้ และสภาพตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีขาวสภาพสวยๆ ได้เป็นตัวกุญแจ keyless กดปุ่มสตาร์ทมาแล้วเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ออปชั่นครบมีไฟส่องเท้ามาให้พร้อม และสีตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีรอยบุบหรือว่ารอยลักยิ้มมาเลยจ้าออปชั่นด้านท้ายคันนี้พี่น้องคันนี้มีชุดแต่งมาให้ได้เป็นตัวสปอยเลอร์สีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์การระยะถอยมาให้อีก 2 ตำแหน่ง รถสวยสภาพดีออปชั่นครบราคาถูกกันเลยจ้าและซีลซอกด้านท้ายคันนี้พี่น้องบอกเลยว่าบ่มีรอยสาดสีพ่นสีหรือว่าบ่มีรอยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนจ้า ติดตั้งลำโพงมาให้แล้ว และเบาะตอยสองสามารถพับเรียบราบลงไปได้ เพื่อจะมีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระได้หลายขึ้น และสีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีฮอยบุบหรือว่าฮอยลักเก็มมาเลยจ้ะพี่น้อง และคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาแล้วจ้ารอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บาน กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้า พวงมาลัยคันนี้ก็ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงได้เปลี่ยนโหมดได้และคันนี้พี่น้องตัวเบาะฝั่งคนขับเบาะหนังสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่พี่น้อง Honda Jazz GK คันนี้บอกเลยว่าราคาถูกอีหลีจ้าและมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษให้เหลือเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นจ้าจัดไฟแนนซ์ได้พี่น้องและเอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เฮามาก็ได้จ้าที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นโตซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรีแวตให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็งและสำหรับมื้อนี้บีมจะขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า